สรุปผลการดำเนินงานโครงการส่งเสริมกระบวนการเครือข่ายองค์ความรู้จังหวัดชุมพร ปี 2564 กรมการพัฒนาชุมชนกำหนดดำเนินโครงการส่งเสริมกระบวนการเครือข่ายองค์ความรู้จังหวัด โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้คณะกรรมการเครือข่ายองค์ความรู้ KBO จังหวัด เป็นศูนย์กลางในการให้ความช่วยเหลือ และสนับสนุนการพัฒนาขีดความสามารถของผู้ผลิตผู้ประกอบการ OTOP ในการยกระดับการพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีคุณภาพ มาตรฐาน มีมูลค่าเพิ่ม สร้างสรรค์นวัตกรรม และเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผลการดำเนินงานของเครือข่ายองค์ความรู้ KBO จังหวัด ผลิตภัณฑ์ OTOP ที่ผ่านกระบวนการพัฒนาแล้ว มีโอกาสนำเสนอออกสู่ตลาด ซึ่งเป็นการเปิดช่องทางการตลาดให้กับผลิตภัณฑ์เพิ่มมากขึ้น ประกอบด้วย 3 กิจกรรมดังนี้ กิจกรรมที่ 1 การพัฒนาศักยภาพเครือข่ายองค์ความรู้ KBO กิจกรรมที่ 2 พัฒนาศักยภาพ OTOP โดยเครือข่ายองค์ความรู้ KBO จังหวัด กิจกรรมที่ 3 ประกวดและเผยแพร่ผลการดำเนินงานเครือข่ายองค์ความรู้ KBO จังหวัด จังหวัดชุมพร โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัด ดำเนินงานโครงการส่งเสริมกระบวนการเครือข่ายองค์ความรู้ ปี 2564 ดังนี้ ดำเนินการประชุมคณะกรรมการเครือข่ายองค์ความรู้จังหวัดชุมพร เพื่อทำความเข้าใจ และชี้แจงบทบาทหน้าที่คณะกรรมการเครือข่ายองค์ความรู้ KBO จังหวัด ในการเตรียมความพร้อมเป็นศูนย์กลางให้ความช่วยเหลือ และสนับสนุนการพัฒนาขีดความสามารถของผู้ผลิตผู้ประกอบการ OTOP ในวันที่ 12 มกราคม 2564 ณ ห้องประชุมสัตตบงกช โรงแรมมรกตทวิน ตำบลท่าตะเภา อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร และได้ดำเนินการคัดเลือกผู้ผลิตผู้ประกอบการ OTOP เข้าร่วมโครงการจำนวน 20 กลุ่ม จัดประชุมเชิงปฏิบัติการให้ความรู้แก่ผู้ผลิตผู้ประกอบการ OTOP จำนวน 20 กลุ่ม ที่เข้าร่วมโครงการเพื่อส่งเสริมและพัฒนาผลิตภัณฑ์ การเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ สร้างสรรค์นวัตกรรม ในด้านคุณภาพ มาตรฐานผลิตภัณฑ์ รูปแบบ ดีไซน์ การสร้างเรื่องราว ช่องทางการตลาด และการสร้างแบรนด์ โดยมีคณะกรรมการเครือข่ายองค์ความรู้ KBO จังหวัด เพื่อร่วมวางแผน และกำหนดแนวทางการพัฒนาผลิตภัณฑ์ ตั้งแต่ต้นทาง กลางทาง และปลายทาง ระหว่างวันที่ 5-6 เมษายน 2564 ณ ห้องประชุมสัตตบงกช โรงแรมมรกตทวิน ตำบลท่าตะเภา อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร ดำเนินการพัฒนาผลิตภัณฑ์โดยบริษัทซุปเปอร์วันเซ็นเตอร์แอนด์ดูดีที่ไอเดียจำกัด จำนวน 20 ผลิตภัณฑ์ ดังนี้ 1. กลุ่มข้าวกล้อง ประธานกลุ่ม นางสุนิสาวงจีน หมู่ที่ 8 ตำบลนากระตาม อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพร ผลิตภัณฑ์เดิมเป็นข้าวกล้องที่มีจำหน่ายอยู่ทั่วไปในท้องตลาด ยังขาดความโดดเด่น ไม่แตกต่างจากข้าวกล้องทั่วไป มีคู่แข่งทางการตลาดเป็นจำนวนมาก ผลิตภัณฑ์ที่พัฒนา คือ ข้าวกล้องขมิ้น เป็นการเพิ่มคุณค่าทางสารอาหาร และคุณประโยชน์จากสมุนไพรไทยอย่างขมิ้น ที่มีประโยชน์ในเรื่องการช่วยลดระดับคอเลสเตอรอล อุดมไปด้วยวิตามิน และแร่ธาตุหลากหลายชนิด 2. กลุ่มเลี้ยงผึ้งชุมชนบ้านหินแก้ว ประธานกลุ่ม นายสมรักเพราะพฤกษา หมู่ที่ 6 ตำบลหินแก้ว อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพร ผลิตภัณฑ์เดิมคือน้ำผึ้ง เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีจำหน่ายอยู่ทั่วไปในท้องตลาด ผลิตภัณฑ์ที่พัฒนา คือ แยมน้ำผึ้ง คือการนำน้ำผึ้งและสับปะรดผลไม้ที่มีอยู่ในท้องถิ่นมาเพิ่มคุณค่าทางสารอาหารและคุณประโยชน์จากสับปะรดที่อุดมไปด้วยวิตามินซี ช่วยต้านหวัด เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันในร่างกาย 3. กลุ่มเชือกสายร่มหงเจริญ ประธานกลุ่ม นางนินทัศมาลี หมู่ที่ 5 ตำบลหงเจริญ อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพร ผลิตภัณฑ์เดิมคือ หมวก มีจำหน่ายอยู่ทั่วไปในท้องตลาด ผลิตภัณฑ์ที่พัฒนาคือ หมวกเชือกสายร่มพับเก็บได้ เพิ่มฟังก์ชันของหมวกโดยการเพิ่มการใช้งาน สามารถพับเก็บได้สะดวกมากยิ่งขึ้น ออกแบบการ์ดห้อยให้ดูทันสมัยมากยิ่งขึ้น โดยการออกแบบให้มีลวดลายที่สื่อถึงผลิตภัณฑ์ เพื่อดึงดูดผู้บริโภคให้เลือกซื้อสินค้า อีกทั้งยังมีเรื่องราวความเป็นมาของผลิตภัณฑ์ 4. กลุ่มผ้ามัดย้อมตำบลทะเลซับ ประธานกลุ่ม นางรัศมีนันสาบนาค หมู่ที่ 5 ตำบลทะเลซับ อำเภอปะทิว จังหวัดชุมพร ผลิตภัณฑ์เดิมคือ เสื้อมัดย้อม ผลิตภัณฑ์ที่พัฒนาคือ เกาะอกผ้ามัดย้อม เป็นการปรับรูปทรงเสื้อมัดย้อม ให้มีความโดดเด่นและแปลกใหม่ เป็นที่สนใจของผู้บริโภครุ่นใหม่ 5. กลุ่มฟ้าวันใหม่ ประธานกลุ่ม นางหวันตา สิทธิกร หมู่ที่ 4 ตำบลสะพลี อำเภอปะทิว จังหวัดชุมพร ผลิตภัณฑ์เดิมคือ น้ำมันกระชาย ช่วยทำให้รู้สึกผ่อนคลาย สามารถรักษารังแคบนหนังศีรษะ ผลิตภัณฑ์ที่พัฒนาคือ สเปรย์น้ำมันกระชายแต่งกลิ่นสมุนไพรฉีดผม ทำให้มีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นไม่เหมือนใคร มีสรรพคุณในการรักษาหนังศีรษะ ขจัดรังแค ผมสวย เงางาม 6. กลุ่มกาแฟ ประธานกลุ่ม นายรุ่งโรจน์ไหมซ้อน หมู่ที่ 3 ตำบลปากทรง อำเภอพะโต๊ะ จังหวัดชุมพร ผลิตภัณฑ์เดิมคือ กาแฟคั่ว ผลิตภัณฑ์ที่พัฒนาคือ กาแฟผงใบเตย ผสมผสานสมุนไพรไทยเข้ากับกาแฟ ที่มีคุณประโยชน์มากมายจากสมุนไพร ช่วยปรับสมดุลในร่างกาย ช่วยบำรุงหัวใจ ช่วยลดน้ำตาลในเลือด ช่วยลดความดันโลหิต 7. กลุ่มอาหารพื้นบ้าน ใบเหลียงผัดไข่ ประธานกลุ่ม นางบุญธรรมยอดอุดม หมู่ที่ 1 ตำบลพะโต๊ะ อำเภอพะโต๊ะ จังหวัดชุมพร ผลิตภัณฑ์เดิมคือ ใบเหลียงผัดไข่ ผลิตภัณฑ์ที่พัฒนาคือ โจ๊กใบเหลียง ประโยชน์มากมายประกอบด้วยสารอาหารสำคัญ เช่น โปรตีน วิตามิน ธาตุเหล็ก ใยอาหาร แคลเซียม ไรโบฟลาวิน และไนอาซิน 8. กลุ่มพืชผักสวนครัวปลอดสารพิษ ประธานกลุ่ม นายคำนึงเพื่อนจันทร์ หมู่ที่ 1 ตำบลพะโต๊ะ อำเภอพะโต๊ะ จังหวัดชุมพร ผลิตภัณฑ์เดิมคือ ตะไคร้ปลอดสารพิษ ผลิตภัณฑ์ที่พัฒนาคือ สเปรย์น้ำมันตะไคร้ดับกลิ่นเท้าพร้อมนวด มีจุดเด่นที่กลิ่นหอมสดชื่นของตะไคร้ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะ มีสรรพคุณมากมายจากตะไคร้ ช่วยให้รู้สึกผ่อนคลายกล้ามเนื้อ สามารถใช้ฉีดดับกลิ่นไม่พึงประสงค์บนร่างกายได้ สะดวกและง่ายต่อการใช้งานด้วยการใช้ขวดแบบสเปรย์ 9. กลุ่มแปรรูปผลไม้ ประธานกลุ่ม นายสรัญพัฒน์จินาคม หมู่ที่ 9 ตำบลปังหวาน อำเภอพะโต๊ะ จังหวัดชุมพร ผลิตภัณฑ์เดิมคือ ทุเรียนกวน ผลิตภัณฑ์ที่พัฒนาคือ ทุเรียนกวนสแน็ค ที่สามารถรับประทานได้สะดวก ประโยชน์ของทุเรียนที่มีส่วนช่วยในระบบขับถ่าย มีสารต้านอนุมูลอิสระ มีแร่ธาตุต่างๆ เสริมด้วยคุณประโยชน์จากถั่วและธัญพืชหลากหลายชนิด 10. วิสาหกิจชุมชนกลุ่มพัฒนาการเกษตร เขตคลองพระราชทาน หัววังพนังตัก ประธานกลุ่ม นายคำนึงน้อยนาเวศ หมู่ที่ 8 ตำบลนาชะอัง อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร ผลิตภัณฑ์เดิมคือ โลชั่นบำรุงผิวมะพร้าวกะทิ ผลิตภัณฑ์ที่พัฒนาคือ โลชั่นบำรุงผิวมะพร้าวกะทิกลิ่นมะลิ ที่สกัดกลิ่นจากดอกมะลิ ซึ่งเป็นดอกไม้ไทยที่ได้รับความนิยม มีกลิ่นหอม ทำให้รู้สึกผ่อนคลาย ได้กลิ่นอายความเป็นไทย และยังช่วยบำรุงผิวพรรณให้นุ่มชุ่มชื้น ลดความแห้งกร้าน 11 กลุ่มช409 หาดทรายรีแกลเลอรี่ ประธานกลุ่ม นางจีน่าหน่วงเหนียว หมู่ที่ 1 ตำบลหาดทรายรี อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร ผลิตภัณฑ์เดิมผ้าบาติก ผลิตภัณฑ์ที่พัฒนาคือ เสื้อผ้าชุดสตรีที่เหมาะกับคนรุ่นใหม่ มีความสวยงาม และคงความเป็นเอกลักษณ์ผ้ามัดย้อมของทางกลุ่ม 12 โรงเรียนวัดดอนทรายแก้ว ประธานกลุ่ม นางอรวรรณสุวรรณสิทธิ์ หมู่ที่ 7 ตำบลท่ายาง อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร ผลิตภัณฑ์เดิม น้ำมันไพลผักเสี้ยนผี ผลิตภัณฑ์ที่พัฒนาคือ แผ่นแปะสมุนไพรผักเสี้ยนผี เป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถพกพาและใช้งานได้สะดวก รีไซเคิล นำเอากากสมุนไพรเหลือทิ้งมาพัฒนาต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ เป็นการสร้างรายได้เพิ่มมากขึ้น 13 กลุ่มฟาร์มเห็ดห้วยบอน ประธานกลุ่ม นางสุดารัตน์ชนะสุภานิมิตร หมู่ที่ 4 ตำบลหาดทรายรี อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร ผลิตภัณฑ์เดิม ข้าวเกรียบเห็ด ผลิตภัณฑ์ใหม่ แครกเกอร์เห็ด สามารถรับประทานได้สะดวก การสร้างสรรค์บรรจุภัณฑ์โดยใช้นวัตกรรมการออกแบบเชิงความคิดสร้างสรรค์ มาช่วยออกแบบสติกเกอร์ ให้มีความทันสมัยมากยิ่งขึ้น มีความโดดเด่น และดูสะดุดตาต่อผู้บริโภค 14 กลุ่มแปรรูปอาหารทะเล ประธานกลุ่ม นางสิริพรสุชีพ หมู่ที่ 14 ตำบลบางน้ำจืด อำเภอหลังสวน จังหวัดชุมพร ผลิตภัณฑ์เดิม ผ้ามัดย้อม ผลิตภัณฑ์ใหม่ ถุงผ้ามัดย้อม ที่มีการใช้งานที่หลากหลาย มีดีไซน์การออกแบบที่สวยงามทันสมัย มีลวดลายของผ้ามัดย้อมจากใบหูกวาง การออกแบบที่สวยงามทันสมัยแปลกใหม่ โดดเด่นจากผลิตภัณฑ์ในท้องตลาดทั่วไป จึงทำให้ถุงผ้ามัดย้อม เป็นผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจ และเข้ากับยุคสมัยในปัจจุบัน 15 กลุ่มหอยเพ้นลาย ประธานกลุ่ม นางยุพารอดรักษา หมู่ที่ 14 ตำบลบางน้ำจืด อำเภอหลังสวน จังหวัดชุมพร ผลิตภัณฑ์เดิมคือ เพ้นเปลือกหอย ผลิตภัณฑ์ใหม่คือ ธีมหอยประดับแฮนด์เมดที่มีลวดลายสวยงามแปลกใหม่ มีการดีไซน์เป็นเซตในธีมเดียวกัน การออกแบบที่สามารถนำไปมอบเป็นของฝาก ของที่ระลึก หรือของประดับบ้าน ประดับโต๊ะทำงานได้ 16 เจ๊ยาอาหารทะเลแปรรูป ประธานกลุ่ม นางสิริเพ็ญสันทากร หมู่ที่ 5 ตำบลปากน้ำ อำเภอหลังสวน จังหวัดชุมพร ผลิตภัณฑ์เดิมคือ ปลาชิงช้างแห้ง ผลิตภัณฑ์ใหม่คือ ปลาชิงช้างรสกระเทียมพริกไทยไร้น้ำมัน พัฒนารสชาติเป็นรสกระเทียมพริกไทย และเพิ่มประโยชน์ต่อสุขภาพโดยไม่ใช้น้ำมัน การออกแบบที่สามารถนำไปมอบเป็นของฝากของที่ระลึกได้ 17 กลุ่มเครื่องแกงแยกควนจำปา ประธานกลุ่ม นางรุ่งฤดีบุญทอง หมู่ที่ 14 ตำบลตะโก อำเภอทุ่งตะโก จังหวัดชุมพร ผลิตภัณฑ์เดิมคือ เครื่องแกง ผลิตภัณฑ์ใหม่คือ น้ำพริกผงรสแกงใต้ รับประทานได้อย่างสะดวกรวดเร็ว เพียงแค่นำไปโรยลงบนข้าว ก็พร้อมรับประทานทันที ไม่จำเป็นต้องนำเครื่องแกงเผ็ดไปประกอบอาหารก่อน คงรสชาติ ความอร่อยตามสูตรดั้งเดิม 18 กลุ่มโลชั่นน้ำนมแพะ ประธานกลุ่ม นางประภาพรบุญยสิทธิ์ หมู่ที่ 7 ตำบลตะโก อำเภอทุ่งตะโก จังหวัดชุมพร ผลิตภัณฑ์เดิมคือ โลชั่นน้ำนมแพะ ผลิตภัณฑ์ใหม่คือ โลชั่นน้ำนมแพะกลิ่นผลไม้ สรรพคุณของน้ำนมแพะนั้น อุดมไปด้วยวิตามิน A B C D และ E ช่วยซ่อมแซมผิวแห้งและลดการอักเสบ ผลิตภัณฑ์มีกลิ่นหอมอ่อนๆของผลไม้ที่ช่วยให้รู้สึกผ่อนคลาย 19 กลุ่มน้ำผึ้งโพรง ประธานกลุ่ม นางกิมลังโอพัง หมู่ที่ 2 ตำบลทุ่งคาวัด อำเภอละแม จังหวัดชุมพร ผลิตภัณฑ์เดิม น้ำผึ้งโพรง ผลิตภัณฑ์ใหม่ กัมมี่น้ำผึ้งตะไคร้มะนาว ที่มีความแตกต่างและแปลกใหม่ โดยการแปรรูปน้ำผึ้งให้สามารถรับประทานเป็นขนมทานเล่น และมีการผสมสมุนไพรไทยที่เต็มไปด้วยคุณประโยชน์ 20 กลุ่มถักไม้กวาดดอกหญ้า ประธานกลุ่ม นางภริดาคงขำ หมู่ที่ 6 ตำบลเขาค่าย อำเภอสวี จังหวัดชุมพร ผลิตภัณฑ์เดิมคือ ไม้กวาดดอกหญ้า ผลิตภัณฑ์ใหม่คือ ไม้กวาดดอกหญ้าผสมเส้นพลาสติก รีไซเคิลที่มีความแตกต่างและแปลกใหม่ พร้อมออกแบบการ์ดห้อยให้ดูมีสีสันที่สะดุดตา ดำเนินการคัดเลือกผู้ผลิตผู้ประกอบการOTOPจำนวน 3 ผลิตภัณฑ์ ได้แก่ ข้าวกล้องขมิ้น กลุ่มข้าวกล้อง หมู่ที่ 8 ตำบลนากระตาม อำเภอท่าแซะ สเปรย์น้ำมันกระชาย กลุ่มฟ้าวันใหม่ หมู่ที่ 4 ตำบลสะพลี อำเภอปะทิว และสมุนไพรผักเสี้ยนผี โรงเรียนวัดดอนทรายแก้ว หมู่ที่ 7 ตำบลท่ายาง อำเภอเมืองชุมพร นำเสนอต่อคณะกรรมการเครือข่ายองค์ความรู้ KBO จังหวัด คัดเลือกนวัตกรรมที่มีผลงานโดดเด่นระดับจังหวัด จำนวน 1 ผลิตภัณฑ์ เพื่อประกวดและเผยแพร่ผลการดำเนินงานเครือข่ายองค์ความรู้ KBO จังหวัดในระดับประเทศ เมื่อวันที่ 16 สิงหาคม 2564 ณ ห้องประชุมพุทธรักษา โรงแรมมรกตทวิน ตำบลท่าตะเภา อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร ผลการคัดเลือกได้แก่ สมุนไพรผักเสี้ยนผี โรงเรียนวัดดอนทรายแก้ว หมู่ที่ 7 ตำบลท่ายาง อำเภอเมืองชุมพร เนื่องจากการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา 2019 โควิด-19 กรมการพัฒนาชุมชน ได้ดำเนินการประกวดและเผยแพร่ผลการดำเนินงานเครือข่ายองค์ความรู้ KBO จังหวัด ระดับประเทศระบบออนไลน์ ด้วยแอปพลิเคชัน Zoom ระหว่างวันที่ 24-26 สิงหาคม 2564 จังหวัดชุมพรได้นำเสนอผลงาน ณ โรงเรียนวัดดอนทรายแก้ว หมู่ที่ 7 ตำบลท่ายาง อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร แต่ไม่ได้รับรางวัลจากการดำเนินการประกวดในครั้งนี้ ผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการพัฒนามีการจำหน่าย ได้รับการตอบรับจากผู้บริโภคจากการทดสอบตลาดที่ดี และมีช่องทางการส่งเสริมช่องทางการตลาดดังนี้ 1. เข้าร่วมโครงการพัฒนาศักยภาพผู้ประกอบการสู่ยุค 4.0 โดยนำผลิตภัณฑ์จำหน่ายในช่องทาง เพจ Facebook Shopee และ Lazada 2. เข้าร่วมโครงการตลาดนัดชุมชนชุมพรอยู่ดีมีสุข คนชุมพรยิ้มได้ ณ บริเวณสนามหญ้าศาลากลางจังหวัดชุมพร ตำบลนาชะอัง อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร